โดยปกตินะครับ คนแปลกหน้าที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของห้องเรียนของเราเนี่ยจะเข้าไปไม่ได้นะ ถ้าเข้าจะต้องมีการกด approve ก่อน เห็นไหมครับ เวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาจะต้องขอ admit หรือ deny ก่อนเนาะถึงจะเข้าได้นะครับอ่ะอันนี้ผมอาจจะไม่ deny นะ ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะให้คนแปลกหน้าเนี่ยเข้า เราก็กดได้นะครับ โดยที่ไปที่ more แล้วไปที่ settings แล้วจะมีคำว่า setting options เมื่อกดที่ setting options แล้วนะครับ มันจะมีคำนี้คำว่าตรงนี้เลย who can bypass the lobby นะ เราก็เปลี่ยน people in my organization นะครับ กลายเป็น everyone แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุด save ครับเมื่อ save เรียบร้อยเนี่ย ห้องนี้ของเราเนี่ยก็จะอนุญาตให้กับใครก็ตามเข้ามาได้โดยที่เราไม่ต้อง approve ก่อน เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมให้คนแปลกหน้าเข้ามา โดยไม่ approve ก่อนนะ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ไง คนแปลกหน้าเข้ามาแล้ว โดยที่เราไม่ต้อง approve สามารถแก้ไขแบบนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการสอนคลาสที่มีคนแปลกหน้า หรือว่ามีนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนของเราเข้ามาเป็นประจำเนี่ย เราก็อาจจะ set schedule ให้มีการเปิดห้องและเซตค่าพวกนี้เป็นค่าเริ่มต้นได้ คือทำอัตโนมัตินั่นแหละพูดง่ายๆนะ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อน วิธีการก็คือนะครับ แทนที่เราจะกด meet now ตรงนี้นะ ให้เรากดเครื่องหมายลงเล็กๆ ตรงนี้ เมื่อกดลงแล้วจะมีคำว่า schedule a meeting กดเข้าไปเลยนะครับ จะมีกรอบแบบนี้เลยโผล่ขึ้นมาให้เราสามารถจะตั้งค่าได้นะ สมมุติว่าผมจะตั้งค่าว่าห้องเรียนรายสัปดาห์ก็อะไรก็เขียนไปเนาะห้องเรียนรายสัปดาห์นะครับ จากนั้นจะวนกันทุกๆ weekly นะ ทุกๆ weekly ในช่วงวันเสาร์จบเมื่ออีก 3 เดือนข้างหน้าอะไรประมาณนั้น แล้วกด save โอเค สังเกตนะครับ ด้านขวามือตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าคนที่จะเข้ามาที่ล็อบบี้เนี่ยจำเป็นต้องเป็นคนในห้องไหม ถ้าเป็นคนใครก็ได้นะ ให้ bypass เข้ามาได้เลย ก็คลิกแล้วเลือก everyone จากนั้นตรงนี้ก็จะมีการบอกด้วยว่าจะให้ record อัตโนมัติไหม ถ้ากดเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกๆ ครั้งที่เปิดห้องจะถูก record อัตโนมัตินะ เช็คเวลาให้ดีนะครับว่าเวลาเราถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงแบบนี้นะ location นี้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็ใส่ได้ เมื่อเราดูแล้วโอเคแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกไปที่เส้นแค่นี้เอง ห้องเรียนของเราเนี่ยก็จะถูกโพสต์ไปเป็นแบบรายสัปดาห์แบบนี้ครับ ดังนั้นทุกๆในช่วงของวันเวลาเดิมเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันจะขึ้นตัวนี้ให้เรากดจอยได้เลยแล้วไม่ต้องมานั่งสร้างตัวนี้ใหม่ แล้วเมื่อผมกดจอยเข้าไปสังเกตนะครับ พอกดจอยเข้าไปแล้วเนี่ยระบบก็จะอัดให้เราอัตโนมัติเหมือนที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ รวมถึงระบบก็จะให้คนแปลกหน้าสามารถจะเข้ามาได้โดย bypass ให้เราได้ด้วยนะ ลองไปทำดูนะครับไม่ยากเลย